ตอนที่หนึ่งไร้นาม ติ๊ง ติ๊ง เสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นระยะระยะบ่งบอกถึงลมหายใจของชายบนเตียงผู้ป่วยอันเต็มไปด้วยสายชีพจรห้อยระโยงระยาง เวลาตีสองสามสิบสี่นาทีเลขนาฬิกาบนผนังบอกเวลาปัจจุบันให้ชายป่วยทราบ ดวงตาเขาชำเลืองมองโทรศัพท์บนหัวเตียง พลางพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงสุดแสนน้อยนิดเพื่อเอื้อมหยิบโทรศัพท์มาเปิดดูซีรีส์แอนิเมชัน Arcane แอนิเมชันสุดโด่งดังที่สร้างมาจากเกม แอล โอ แอล ซึ่งเขาชื่นชอบและมุ่งหวังจะดูจนจบทุกตอน แต่น่าเสียดายที่มันเพิ่งฉายได้เพียงสามตอนเท่านั้น ไอ้โรคร้ายก็บั่นทอนพลังชีวิตเขาอย่างรวดเร็ว จนเหลือเวลาแสนสั้น แคกชายป่วยไอออกมาอย่างรุนแรงส่งผลให้เรี่ยวแรงที่เคยมีจางหายลงไปทันที เม็ดเหงื่อผสมเสียงแจ้งเตือนอาการลมหายใจร้อนๆ เพดานสีขาวสนิทเสียงนางพยาบาลก้าวผ่านประตู สิ่งเหล่านี้เป็นการรับรู้สุดท้าย ก่อนชายป่วยหนักจะสิ้นใจโดยยังคงมีความค้างคาในจิตใจ พี โอ วี เด็กหนุ่มไร้นาม ควันไฟสีแดงลอยฟุ้งบนอากาศปะปนกับเปลวไฟเสียงระเบิดเสียงฆ่าฟันเสียงปืนและเสียงกรีดร้อง นั่นเป็นสิ่งแรกที่ผมเห็นและได้ยิน ที่นี่ที่ไหน คำถามแรกในใจของผมร่างกายอันไม่คุ้นเคยมีสภาพเน่าเหม็นตัวมอมแมมบริเวณศีรษะมีเลือดไหลเล็กน้อย จนต้องรีบเอามือมาอุดห้ามเลือด ถุย รสสัมผัสในปากเต็มไปด้วยดินผสมเลือด เล่นเอาผมรีบคายถุยทิ้งปรากฏว่ามีฟันซี่หนึ่งหลุดออกมา สถานการณ์เชี่ยนี่มันอะไรผมกำลังอยู่ในนรกเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่แปลกใจเลย เพราะอดีตผมดันทำบาปหนาเพียบ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่นรกนี่สิผมยันตัวเองลุกขึ้นยืนอาการขาเข็ดด้านซ้ายเข้าแทรกทันที เล่นเอาผมแทบทรงตัวไม่อยู่พักหนึ่ง ทว่าผมพอหาที่จับยึดพิงไว้ได้มันเป็นบริเวณเสาขารูปปั้นใครไม่รู้ ซึ่งมีรอยรูกระสุนเพียบ แฮกแฮก อาการแสบคอจากการอ้าปากสูดหายใจแทนจมูก เกิดกำเริบ ร่างกายเหนื่อยล้าสะบักสะบอมพยายามงดการเคลื่อนไหวเพื่อชาร์จเรี่ยวแรงสักครู่ นั่นเองมีเวลาให้ผมคิดทบทวนสิ่งต่างๆผมตายแล้ว คือคำตอบชัดเจน เพียงแค่ไม่รู้ว่าโลกหลังความตายมันเป็นงี้เหรอ ยมทูตอยู่ไหน ปกติคนเคยโม้ว่าโลกหลังความตายจะมียมทูตมารับและตัดสินโทษ ผมไม่เห็นเลยสักตัว ปิ้ว กระสุนจากไอ้หาไหนไม่ทราบพุ่งปาดหน้าผมจังๆ เล่นเอาผมต้องรีบหมอบหลบหลังซากกองหินใกล้ๆเพื่อประเมินภัยคุกคาม เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยโลกหลังความตายใช้ปืนเป็นด้วย แคกแคกเสียงจากหน้ากากกันแก๊สดังสนั่นพร้อมเสียงก้าวเดินหนักแน่นเอียดอาร์ตผสมเสียงโลหะ ผมแอบเหลือบมองเจ้าของเสียงเหล่านี้ก้าวเดินออกมาจากหมอกสีแดงปรากฏเป็นคนในชุดเกราะเต็มยศดูล้ำสมัยอย่างกับไอรอนแมน อ้าวเฮ้ยยมทูตใส่เกราะหุ่นยนต์เหรอขณะที่ผมพยายามกระพริบตาและหรี่ตาเพื่อปรับให้เข้ากับแสงโฟกัสชุดเกราะดีๆมันเป็นชุดเกราะที่คุ้นตาแปลกๆแต่คิดไม่ออกสมองมันว่างเปล่าโคตรตอนนี้ ความคิดผมก็ถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหันเมื่อมีคนโจมตียมทูตชุดเกราะฉุดรัดฟัดเหวี่ยงกัน จนสามารถสะบัดเหวี่ยงปืนกระบอกยาวของยมทูตชุดเกราะลอยกระเด็นมาตกข้างๆที่หลบซ่อนผมเป๊ะๆผมนี่รีบเก็บปืนแล้วว่าจะยิงช่วยคนคนนั้นแต่ผมช้าไปยมทูตชุดเกราะหักคอคนคนนั้นตายไปทันทีที่ผมลุกขึ้นยืนตั้งปืนสไนเปอร์ขึ้นเล็งเป้าหมาย ยมทูตชุดเกราะดูแปลกใจเมื่อเห็นผมก่อนมันจะเริ่มวิ่งตรงเข้ามาหา ผมเห็นเจตนาฆ่าของอีกฝ่ายชัดเจนประสบการณ์เป็นทหารเฝ้าชายแดนร้องเตือนว่าให้ผมฆ่าอีกฝ่ายซะถ้ามึงไม่อยากตาย ปังกระสุนจากปลายกระบอกปืนลั่นไกออกไปเมื่อมันเข้ามาใกล้ระยะทำการ ลูกกระสุนพุ่งเข้าบริเวณหน้ากากกระจกเบ้าตามันเต็มเต็มเล่นเอามันร่วงกลางอากาศขณะวิ่งกระโจน ยมทูตชุดเกราะเหล็กตายทันทีความคิดผมตอนนี้แบบว่าฆ่ายมทูตนี่บาปไหมนะ ช่างแม่งบาปผมหนาขอหาทางออกจากหมอกเวรนี่ก่อนเถอะ ความเงียบเข้าปกคลุมดังแทรกกับเสียงระเบิดผมยกปืนขึ้นเล็งตลอดเวลาสายตามองคลำหาทางออกจากจุดนี้ ระหว่างทางบริเวณเสาไฟข้างถนนที่ผมใช้เป็นทางเดินหนีหลักมีศพเปื้อนเลือดสามศพอยู่ใต้หลุมระเบิดดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ใหญ่สองคนและเด็กเล็กหนึ่งคนบนพื้นใกล้ศพเต็มไปด้วยอุปกรณ์คล้ายคลึงกับดักระเบิดวางทิ้งเรี่ยราด ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนพวกนี้ตายทางที่ดีผมเปลี่ยนเส้นทางเดินดีกว่า การก้าวเดินเข้าไปในกลางหมอกสีแดงแม้เป็นทางเลือกโง่ๆแต่ก็ไม่มีทางอื่นให้เลือกนอกจากนี้ ทางออกเอ้ยทางออกอยู่ไหนเนาะไอ้ทางออกโครมห้องมึงตายสัตว์เอ้ยศพยมทูตชุดเกราะลอยมาตกต่อหน้าต่อตาผมจังๆ พร้อมๆกับร่างใหญ่กำยำค่อยๆเดินตามเข้ามาผมยกปืนเล็งเตรียมลั่นไก อนิจจาร่างใหญ่ก้าวเดินออกมาจากหมอกเงาโดยไม่ได้ใส่ชุดเกราะ เขาเป็นผู้ชายวัยกลางคนมีสภาพสะบักสะบอมสองมือใส่ถุงมือเหล็กเปื้อนเลือดใบหน้าดูแปลกใจเมื่อเห็นผมยืนเล็งปืนใส่เขา ผมนี่ถอนหายใจโล่งอกไปแป๊บหนึ่งอ้าปากกำลังจะถาม คุณผัวฝ่ามือเหล็กจากชายร่างใหญ่ฟาดผมกระเด็นไปตกกระแทกหลังกำแพงหินกั้นผู้คน ก่อนชายร่างใหญ่จะวิ่งเข้าปะทะกับยมทูตเกราะเหล็ก ผมนี่เลือดกำเดาแตกเลยตบมาได้ไม่ดูแรงตัวเองเลยปืนสไนเปอร์ตั้งศูนย์เล็งยิงช่วยเหลือชายร่างใหญ่จากบรรดายมทูตชุดเกราะซึ่งหมายลอบทำร้ายชายร่างใหญ่ มึงช่วยกูกูช่วยมึงแม้การช่วยของคุณมึงจะแรงไปก็เถอะ ปิ้วปิ้วปิ้วตุ้มตุ้มตุ้มยิงกันมั่วฉิบหายยิงจนกระสุนหมดผมจึงใช้ด้ามท้ายปืนไล่ทุบหัวพวกยมทูตชุดเกราะ ใช้เวลาสู้นานเท่าไหร่ไม่รู้กระทั่งมีเสียงเด็กร้องเพลงปะปนมากับเสียงระเบิดลอยเข้าหูผมจนทำให้ผมได้สตินึกคิดนอกจากการฆ่าฟัน เด็กที่ไหนมาร้องเพลงกลางสนามรบนี่ชายร่างใหญ่สาวหมัดจัดการยมทูตชุดเกราะได้สำเร็จเขาหันหน้าตามหาที่มาของเสียงร้องผมเองก็หันมองตามเขาเช่นกัน ภาพที่มาของเสียงเพลงปรากฏเป็นร่างเด็กหญิงสองคนคนหนึ่งผมสีฟ้าอีกคนผมสีชมพูแสนคุ้นตามาก มันใช่อย่างที่เขาคิดไหมที่นี่ไม่ใช่นรกส่วนพวกที่ผมฆ่าไปไม่ใช่ยมทูตชุดเกราะตามที่ผมมโนไว้ แต่ที่นี่คือ Arcane ล้านเปอร์เซ็นต์สิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้อยู่ตรงหน้าผมเด็กหญิงผมชมพูคือวายหรือไวโอเลตเวอร์ชั่นเด็กสุดๆส่วนอีกคนผมสีฟ้าผิวขาวร่างเล็กไม่ผิดแน่เธอคือพาวเดอร์ ผมจำได้แม่นเพราะผมดูตอนแรกซ้ำๆเป็นสิบรอบ นี่มันคือฉากเปิดของเรื่องราวช่วงเมืองซอนกำลังทำสงครามกับเมืองพิวโทเวอร์ชั้นบน ผมนี่ยืนอ้าปากค้างประมวลผลอะไรหลายอย่างในหัวกระทั่งถูกชายร่างใหญ่จับบ่า ใบหน้าชายร่างใหญ่แสดงสีหน้าเศร้าสุดๆเมื่อเห็นเด็กหญิงทั้งสองเริ่มร้องไห้หลังเห็นศพผู้เป็นแม่นอนตายอยู่ไม่ห่างจากสนามรบ ชายร่างใหญ่ถอดถุงมือเหล็กทิ้งลงพื้นพลางเดินตรงเข้าไปโอบอุ้มเด็กหญิงทั้งสอง เขาชำเลืองมองผมที่ยังคงยืนขาตายบรรยายอารมณ์ตอนนี้ไม่ถูก นายมากับฉันเถอะเรื่องบ้าๆที่นี่มันจบลงแล้วครับผมหันมองสภาพสนามรบเละตุ้มเปะศพนอนตายเพียบ เฮ้อชีวิตจู่ๆก็มาโผล่กลางสนามรบแล้วทีนี้เขาจะไปไงต่อเนี่ยตอนที่สองแนะนำเมืองสงครามเป็นวิธีแก้ปัญหาสันติภาพที่ขี้ขลาดโทมัสมันกล่าวไว้ พี โอ วี เด็กชายไร้นามน่าแปลกที่ผมสามารถฟังภาษาชายร่างใหญ่ออกแม้อีกฝ่ายจะไม่ได้พูดภาษาบ้านเกิดผมด้วยซ้ำราวกับสมองร่างนี้เรียนรู้สำเนียงภาษาถิ่นเอาไว้ให้ผมนำไปใช้ต่อ ขอบคุณหลายๆนะเจ้าของร่างเก่ามาเข้าเรื่องต่อผมไม่ปฏิเสธคำชักชวนของเขาเนื่องจากผมไม่มีที่ไปจริงๆผมจึงเดินตามหลังชายร่างใหญ่ลงไปยังเมืองใต้ดิน สองมือผมกำชับปืนแน่นเมื่อเริ่มเข้าสู่เขตดินแดนไร้แสงอาทิตย์ เรากำลังจะไปที่ไหนผมถามขึ้นชายร่างใหญ่หันมองผมด้วยท่าทีประหลาดใจต่อคำถามเมืองซอนไงนายก็เป็นคนซอนนี่ดูจากการแต่งตัวว่าแต่นายเป็นคนแถวไหน ผมชะงักหยุดเดินเกาหัวด้วยความมึนคลางก้มมองเงาตัวเองในแอ่งน้ำสีเขียว รูปร่างหน้าตาปัจจุบันของผมหากต้องนิยามด้วยคำเดียวก็คือน่าดึงดูด เส้นผมสีดำสกปรกด้วยเลือดแห้งดวงตาดุดันสีแดงร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเจาะหูสองด้านหน้าอกขวามีรอยสักรูปมังกรแถมมีรอยแผลแนวตั้งเล็กๆที่ริมฝีปากด้านขวา พอลองคาดเดาอายุจากหนังหน้าร่างนี้น่าจะอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ร่างกายใหม่ของผมมันดูเถื่อนดีจังวะผมกล่าวขึ้นผมไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยจู่ๆผมก็ตื่นมากลางสนามรบเสียงระเบิดดังตูมตามไม่พักผมเป็นใครยังไม่รู้เลย ชายร่างใหญ่หยุดก้าวเดินขณะเริ่มมีสีหน้าหมองลงหลังได้ยินคำกล่าวของผมเดาว่าส่วนลึกในใจเขาคงโทษตัวเองที่ทำให้ผมประสบชะตากรรมในสนามรบเช่นนี้ เฮ้องั้นนายพอจำชื่อตัวเองได้ไหมผมส่ายหน้าเป็นคำตอบชายร่างใหญ่เดินขยับเข้ามาใกล้ผมสองแขนใหญ่โตเขาโอบกอดกล่อมเด็กหญิงทั้งสองคนหลับสนิท โอเคมาทบทวนกันใหม่ฉันชื่อแวนเดอร์หรือที่นายอาจคุ้นหูกับชื่อหมาล่าเนื้อแห่งเมืองใต้ดินพอจำได้ไหม ผมส่ายหน้าเป็นคำตอบอีกครั้งดูท่านายจะสูญเสียความทรงจำยาวเลยนะเนี่ยเอางี้ฉันจะเริ่มเล่ารายละเอียดเมืองให้นายฟังเพื่อที่นายจะรู้เอาไว้แล้วว่าจะได้ไม่เผลอเดินเหยียบตีนใครเข้าให้ เมืองซอนและพิวโทเวอร์ทั้งสองเมืองเป็นฝาแฝดกันถึงจะเรียกว่าฝาแฝดแต่ทั้งสองเมืองก็เหมือนกลางวันและกลางคืน พิวโทเวอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อเมืองแห่งความก้าวหน้าบ้านของเหล่านักวิทยาศาสตร์ชื่อดังหรือบิดามารดาแห่งการประดิษฐ์สิ่งใหม่วิถีชีวิตของผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองพิวโทเวอร์เต็มไปด้วยความสุขมีความปลอดภัยไม่มีการขาดแคลนอาหารและมีเศรษฐกิจเฟื่องฟูที่สุดแห่งหนึ่งในรุนเทอร่า ในทางกลับกันเมืองซอนซึ่งแวนเดอร์พูดถึงในหัวข้อนี้เมืองซอนเป็นสถานที่ซึ่งเรียกว่าเมืองอันปนเปื้อนเมืองแห่งมลพิษหรือเมืองแห่งความตายสีเขียว เมืองซอนไม่มีวิถีชีวิตเป็นอยู่ที่แน่นอนความหลากหลายคือสิ่งเด่นชัดในเมืองนี้มีทั้งโจรผู้ร้ายโสเภณีกลุ่มแก๊งนักฆ่าผู้ลักลอบขนของผิดกฎหมายไม่ผิดเลยที่จะบอกว่าหากผมเปลี่ยนจากก๊าซพิษเป็นหมอกและลบความลึกที่เมืองนี้ตั้งอยู่ผมก็จะสับสนเมืองนี้กับเมืองก็อตแทมทันที นี่มันก็อตแทม สองจุดศูนย์ ชุดค้างคาวต้องเข้าแล้วไหมเมืองซอนเต็มไปด้วยความเขียวขจีแต่น่าเศร้าไม่ใช่เพราะธรรมชาติอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้พืชพันธุ์ทว่าเป็นเพราะมลภาวะพิษก่อความเดือดร้อนไปทั่วเมือง เมืองซอนด้านที่ยกสูงสุดเป็นเขตพื้นที่อันสูงส่งของเมืองซอนซึ่งได้รับการตั้งชื่อเช่นนี้เพราะเป็นที่ที่พ่อค้าจากประเทศอื่นและนักการเมืองของเมืองซอนอาศัยอยู่ชั่วคราว หันไปอีกด้านหนึ่งใจกลางของเมืองซอนนั่นก็คือโซนกลางอันประกอบด้วยเขตการค้าทำธุรกรรมต่างๆไม่ว่าจะถูกหรือผิดกฎหมาย และเขตไทยนี่เองเป็นหนึ่งในเขตปลอดภาษีไม่กี่แห่งของเมืองซอนต้องขอบคุณสถานประกอบการแห่งหนึ่งที่พบที่นี่นั่นก็คือ The Last Drop ซึ่งเป็นโรงเตี๊ยมบริหารโดยแวนเดอร์ผู้นำที่ได้รับการยอมรับในหมู่ผู้ที่รู้จักเขาในพื้นที่แห่งนี้ยังมีร้านค้าเช่นพฤกษศาสตร์ของเบนโซร้านขายอาหารและร้านขายเครื่องมืออีกด้วย ผมนี่พยายามจดจำรายละเอียดแถวนี้เป็นอย่างดีเพราะอนาคตต้องเข้าออกแถวนี้บ่อยแน่นอน สุดท้ายนี้คือเขตชานเมืองของเขตชานเมืองอีกทีชื่อ Last Point หรือ End Zone เป็นที่อาศัยของพวกคนผู้หมดหวังเบื่อหน่ายไม่ก็ผู้ถูกตัดสินให้ถูกขับไล่ไปไกลๆแต่บางคนอาศัยเพียงแค่แสวงหาการไถ่บาปด้วยการแยกตัวจากผู้อื่นในพื้นที่สุดท้ายนี้มีก๊าซที่กระจุกตัวกันมากสุด ห้ามเข้าใกล้ที่นั่นจะดีอย่างยิ่งพอเข้าใจใช่ไหมแวนเดอร์ถามหลังอธิบายแผนผังเมืองให้ผมทราบผมพยักหน้าขึ้นลงรับทราบครับตลอดการอธิบายแวนเดอร์พาผมเดินผ่านสถานที่ต่างๆจนใกล้ถึงโรงเตี๊ยมที่เคยเอ่ยถึง ทีนี้ฉันควรเรียกนายว่าอะไรดีนายจะกลายเป็นเด็กหนุ่มไร้ชื่อไม่ได้ทุกคนต้องมีชื่อ ผมนิ่งครุ่นคิดไม่อยากนำชื่อเก่ามาใช้เพราะนี่มันชีวิตใหม่ไม่ใช่เก่า คุณมีไอเดียดีๆไหมผมให้เขาเสนอความคิดแวนเดอร์เลิกคิ้วสองเด็กหญิงละเมอกอดเขาแน่นขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจมั้ง ร็อบใช่ชื่อร็อบน่าจะเหมาะกับนายดีอืมไม่ดีไม่แย่ร็อบก็ร็อบวะเจ๋งผมเอาชื่อนั้นว่าแต่ร้านคุณมีอะไรกินบ้างไหมแวนเดอร์ยกยิ้มบางๆมีแต่ไม่รับประกันเรื่องรสชาตินะยังไงก็ได้ตอนนี้ผมหิวชะมัดเด็กสองคนนี้คงไม่ต่างกัน แวนเดอร์เปิดโรงเตี๊ยมเข้าไปผมนี่หิวจัดๆรีบเดินตามหลังเขาอย่างรวดเร็วจนไม่ทันสังเกตว่าเขาหยุดเดินกระทันหัน ทำเอาผมเสียหลักชนหลังแวนเดอร์เข้าให้จังๆ ผมรีบโยกตัวออกจากทางด้านหลังชะโงกหน้ามองต้นเหตุว่าแวนเดอร์หยุดเดินเพราะอะไร ปรากฏว่ามีชายร่างกายผอมแห้งคนหนึ่งยืนดักรอพบแวนเดอร์ภายในโรงเตี๊ยมอันไร้ผู้คนอยู่ก่อน สีหน้าแวนเดอร์ฉายแววความเย็นชาผสมมืดมนซีโก้แวนเดอร์กล่าวแก่ชายตรงหน้าพลางยื่นบรรดาเด็กหญิงที่นอนหลับปุ๋ยให้ผมอุ้มต่อ อะไรนะชื่อซีโก้ใช่ตัวร้ายคนนั้นปะแวนเดอร์เรามีเรื่องต้องคุยกันซีโก้พูดขึ้นผมนี่ยืนงงระหว่างชายทั้งสองคนที่ยืนจ้องกัน อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะบอกก่อนซีโก้กระผมพอรู้จักว่าเป็นตัวร้ายตาสองสีแต่ตอนนี้ตาเขายังปกติทั้งสองข้างแสดงว่าเขายังไม่แตกหักกับแวนเดอร์ฉะนั้นตอนนี้ไอไม่เกี่ยวจ้า รับพาเด็กๆเข้านอนซะมีห้องพักหลังบาร์นายใช้ที่นั่นนอนรอฉันไปก่อนฉันมีเรื่องต้องคุยกับเพื่อน ข้างนอกว่าสั่งจบแวนเดอร์ก็เริ่มหันหลังเดินออกโรงเตี๊ยมไปซีโก้เองก็เริ่มออกเดินตามทว่าขณะเดินผ่านผมซีโก้เหลือบสายตามองผมสักพักแล้วเดินจากไปเงียบๆผมรู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นตามมาแต่ตอนนี้ผมไม่มีอำนาจอะไรที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้ ร่างกายเหนื่อยล้าและอ่อนแอทำได้เพียงปล่อยให้ไฟมันลุกลามต่อไปเพราะไฟมันลามมาหนักแล้วอาจต่อให้ดับไฟได้ความเสียหายก็ยังเยอะอยู่ดี